เฮ้ย อร่อยอ่ะ ต้องบอกว่าคอกาแฟอย่างซินดี้ค่ะ วันนี้ ต้องมากิน ฉันจะกินชาเย็นทุกวันค่ะ เพราะเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่มีคนพูดถึงเยอะมากๆเลยว่า เป็นแบรนด์ของคนรุ่นใหม่นะคะที่สร้างปรากฏการณ์นะคะ ยอด100 ล้านภายใน 1 ปีเศษๆเท่านั้นเอง เพราะว่าเขามีการสร้างเรื่องของ branding และ marketing อย่างถูกต้องนะคะ ไม่ต้องอะไรหรอกดูสีสันสิคะ เห็นไหมว่ามันมีสีไอแบรนด์ที่สีเดียวกันกับชาเลย รวมถึงเขายังมีตัวไอคอนน่ารักน่ารักนะคะ ใครที่มีสินค้าและบริการประเภทเครื่องดื่ม อาหารหรือร้านอาหารนะคะ จะยอมได้ยังไงทำสินค้าดีๆออกมาแล้ว ต้องสร้างแบรนด์ค่ะ จะได้เติบโตไม่แพ้เขานะคะ และถ้าใครอยากรู้ค่ะ ว่าเขาอะมีอะไรที่ซ่อนอยู่จึงทำให้เติบโตและประสบความสำเร็จได้ ต้องให้พวกเราช่วยค่ะ เพราะวันนี้ซินดี้มาแอบดูรู้แล้วล่ะค่ะว่าเพราะอะไร ติดตามนะพวกเรานะคะ Sita Agency และซินดี้ค่ะ รับรองว่าช่วยเพื่อนๆ ให้เป็นเหมือนฉันจะกินชาเย็นทุกๆวันแบบนี้ได้แน่นอนค่ะ ติดตามมานะคะเฮ้ยแต่อร่อยจริงอ่ะ